หมูแท่งกรอบ ซื้อได้ที่เซเว่น ทุกประเทศจำหน่ายครับ จำหน่ายได้ทุกสาขาแล้วเป็นหมูแท่งกรอบที่กลิ่น หอมมากอะครับ
อาแกะครับ
จะเป็นแบบนี้ครับ สามสิบบาทครับ คุ้มครับ แค่แท่งเดียวก็ยาวละ อร่อยครับ จริงๆมีรสเผ็ดครับ อยากลองกิน แต่ไม่ได้ซื้อครับ นี่เห็นอันนี้แล้วนึกถึงอันนึงเลยครับ ใครรู้จัก ติ๊กต็อก บ้าง คอมเมนต์นะครับ ที่เขาเอาทำมันเป็นเหมือนบุหรี่นะ ทุกคนสามารถเอาอันนี้ไปทำได้ครับ มันแปลกใหม่มากครับ บ๊ายบายครับ